เฝ้าติดตามเม่น้ำโขงครับวันนี้เลยนะครับวันที่เก้าสิงหาคมนะครับ ระดับน้ำเม่น้ำโขงฝั่ง ชายแดนไทยลาวนะครับโอ้ น้ำขึ้นเยอะมากเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆชมนะครับชมภาพ ดูครับทั้งกิ่งไม้นะครับท่อนซุงนะครับ รอยเกาะนะครับ ตามตลิ่งครับเนี่ยประมาณนี้เศษขยะนะครับ ประมาณนี้ขึ้นสูงมากครับเพื่อนๆ จริงๆแล้ว ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับลงได้นะครับดู ดูต้นกล้วยต้นนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำจำนวนมากและ เยอะจริงๆเยอะมาก เกาะเล็ก เล็กๆตรงนั้นหายหมดแล้วมิดแล้ววันนี้มิดแล้วครับเพื่อนๆมิดแล้วเรียบร้อยขึ้นเยอะและขึ้นเร็วมากกว่าปีที่แล้วครับดูนะครับ กระท่อมหลังนี้ดูนะมิดเลยครับ เห็นไหมมิดเลยแล้วซูมไปดู เรียบร้อยเพื่อนๆเรียบร้อย นี่คือสุ่มของชาวบ้านเพื่อดักปลานะครับเอาไม่อยู่ครับ นี่คือ ซุ่มปลานะสุ่มเพื่อดักปลาผมไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมปีนดูเลยเห็นชาวบ้านเขาหาปลากันครับ เพราะว่า ผมจะเฝ้าดูน้ำโขงของปีแล้วไม่หนักกว่านี้ปีนี้หนักกว่าเดิมเยอะนะครับหนักกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ไม่ได้คาดว่ามีมรสุมแต่น้ำอ่ะมันมาแล้วก็ฝนตก เกือบ แปดเก้าวันแล้วนะครับเนี่ย ป้าเขาหาปลาอยู่ริมโขงนะเนี่ยทำอะไรป้า ยาย
อะไร
ทำอะไรลูกหาปลาได้เยอะไหมหรือยังไง
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมไปใกล้ๆเดี๋ยวดูยายเขาหาปลาปลาอะไรยาย
ปลาใน
ด้านในนี่
นี่
ยายเขาหาปลาตรงระหว่างปากชมทางออกนะครับที่ไหลออกมาตรงเนี้ยที่ผมถ่ายเมื่อกี้ครับ
เนี่ยยกขึ้นได้ด้วยเนี่ยปลาน่ะ อ่ะยกด้วยค่ะค่ะ
นี่ ผมเนี่ยผมหานะปลายายหา โอ้ขายลำบากโอ้หมาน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 
มามา
ขอให้หมานครับป้าฝั่งนู้นก็หาเหมือนกันนะอืม ขึ้นไวมากเลยเพื่อน จริงๆน้ำโขงขึ้นแบบนี้นะ ฝั่งเอ่อที่ลุ่ม หนองคายอุดรอุบล ผมว่าไม่เหลือครับไม่เหลือ
บนเรือแล้วนั่นนั่นขึ้นแล้วนั่น
ผมเชื่อไม่เหลือครับ เพราะว่าฝั่งปากชมฝั่งนี้มันสูงมากนะครับ สูงมาก ถ้าระดับน้ำนี่ หินเหินแถวเนี้ยหนาหาดนางกวักหายหมดเลยนะครับหายเกลี้ยงเลย ไอ้ตรงนู้นที่มีเกาะที่มีหญ้าอยู่อะหญ้าขึ้นสูงมากน้ำยัง มาแล้วจมมิดเลยเพื่อนจมมิดเลย ให้กำลังยาย